สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวย ViP มาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบสอง ครับ รถ สอง มือนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ได้ไฟท้ายแต่งมาให้นะครับ สไตล์ บี เอ็ม นะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน ชมเช็คทดลองขับมินบุรีนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้มีจอ Android แถมมาให้แล้วนะครับ เต็มมาเลยนะครับ สิบ นิ้วนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวาพนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ตกแต่งลายไม้ นี่ครับ เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ รถโดยรวมได้สวยครับ มีของแต่งของเสริมมาให้นะครับ รถเดิมๆนะครับ ใครที่สนใจชมเช็คทดลองขับนะครับ มีแอร์หลังนะครับ แล้วก็มีจอตรงหัวเบาะด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ชมเช็คทดลองขับนะครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางนั่งสบายอะไหล่หาง่ายครับ รุ่นนี้ทนทานครับ ไมล์แท้ สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ประวัติสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพสวยเกรด A นะครับ กับคันนี้ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ Camry นะครับ มาแล้วครับ เป็นปี สองพันสิบสอง เป็นโฉม Minor Change นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วสว่างใสๆเลยครับ นี่ล้อขอบ สิบหก ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ได้ไฟท้ายแต่งสไตล์ บี เอ็ม มาให้นะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้ครับ มีบริการจัดส่ง มีบริการจัดไฟแนนซ์ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ได้จอ Android สิบ นิ้วมาเลยครับ ใช้งานกันได้ยาวๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ครับ มีบริการจัดส่งครับ รุ่นนี้ครับ ทนทานใช้ง่าย ดูแลสบายอะไหล่เยอะจริงๆครับ เครื่องก็ทนมากๆด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับ ใน YouTube มีคนรีวิวนะครับ เป็นแบบคันเฉพาะเจาะจงไปเลยครับ ห้า นาที สิบ นาที แปด นาที สำหรับผมบริการนำเสนอรีวิวเพื่อการขายก็จะคัดรถเช็ครถมาฝากแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกเช่นคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คให้นะครับ มาเลยครับ มาเลยครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอไม่มีหมกนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เบาะคู่หน้าครับปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังนะครับ รุ่นนี้สวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วน ทนทานใช้ง่าย ดูแลสบาย ถือว่าเป็น Toyota Camry นะครับ สไตล์ Camry ถือว่าเครื่องนี้ทนมากๆครับ ก็ใช้งานกันได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับ รถสวยๆสภาพแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ